เพื่อนๆหนีโควิดเข้าป่าอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาขุดต้นจิกนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นจิก เขาเรียกจิกน้ำใช่ไหมพี่ จิกน้ำหรือจิกนานะคะเพื่อนๆ ที่ดอกมันจะเล็กๆยาวๆเป็นระยะนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ วันนี้อาลีขุดต้นเล็กนะคะ เพราะว่าอาลีขุดคนเดียว ไม่มีกำลังที่จะขุดต้นใหญ่นะคะเพื่อนๆ เราจะขุดต้นเล็กนะคะ อาลีก็จะขุด สับที่รากมันเลยนะคะเพื่อนๆ เรามาขุดในป่ายางนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะสวนยาง ขุดได้ไหมพี่ ขุดยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเอาชะแลงสับไปที่โคนรากมันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ต้นเล็กๆแบบนี้ เราไม่ต้องขุดให้ตุ้มมันใหญ่มากหรอกนะคะเพื่อนๆทำตุ้มเล็กๆพอมันไม่หนักมากเพราะว่าต้นจิกมันก็ติดง่ายนะคะ
มันย้อยก่อนนะ ไม่พูดมันย้อย
แต่โคนมันก็ใหญ่อยู่นะอาหลีว่า เนี่ยค่ะมันเป็นต้นเล็กแต่บางโคนมันก็ใหญ่ เราขุดติดดินไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆเราไม่ได้ขุดกว้างมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่า มันไม่หนักเนาะเราจะเอาไปใส่ถุงดำ ที่บ้านเราก็มีนะคะหลายต้นเลยเพื่อนๆแต่อันนี้เราจะขุดไปเพิ่มนะคะ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆเราก็ต้องทำตุ้มให้มันใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆแต่อันนี้มันต้นไม่ใหญ่มากอาลีก็จะเอาตุ้มประมาณนี้ ดินมันก็ติดไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ใช้ชะแลงคมมากเลยค่ะเพื่อนๆขุดที่ ขุดสับที่รากมันเลยนะคะสับให้รากมันขาดแบบนี้เลย โอ้ดึงแล้วอาลีได้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะแต่งกิ่งมันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะใบต้นจิก อันนี้เป็นจิกนานะคะเพื่อนๆเวลาเขาออกดอกแล้วดอกมันจะยาวๆเล็กๆมันจะยาวๆคล้ายๆกับจิกเศรษฐีแต่ว่ามันจะเล็กกว่านะคะเพื่อนๆนี่เขาเรียกจิกนา จิกนาหรือจิกน้ำนะคะมันชอบอยู่ที่น้ำค่ะ อาลีก็จะฟันกิ่งออกนะคะเพื่อนๆเอาไม่สูงมากนะคะเอาประมาณนี้ พอต้นมันอ่อนแอนะคะเราต้องตัด ใบตัดกิ่งมันออกด้วยเวลาเลี้ยงมันจะได้ ไม่ตายนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูต้นใหญ่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ต้นใหญ่มากเลย ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะเพื่อนๆก็เลย ไม่ได้จ้างลูกน้องมาช่วย ขุดถ้ามีคนช่วยขุดนี่อาลีก็จะเอา3ต้นนี้เลยนะคะ แต่ว่า เราไม่มีคนช่วยขุดนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเม็ดมันค่ะเป็นเมล็ดมันที่มันออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้วมัน โรยไปแล้วนะคะมันก็จะมีเมล็ดแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ของเราไม่ใช่ทำการค้าใหญ่โตนะคะเพื่อนๆเรา ทำแค่เล็กๆเนาะเราก็จะเอาต้นเล็กๆไม่เกินกำลังเราสองคน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ นี่อันนี้เป็นพุ่มสวยมากเลยเพื่อนๆ ต้นนี้ก็สวย นี่ยอดอ่อนเขาก็เอาไปกินกับน้ำพริกได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ยอดอ่อน ยอดอ่อนแบบนี้เอาไปกินกับน้ำพริกหรือไปกินกับขนมจีนน้ำยาอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้เป็นพุ่ม เป็นรอย เป็นต้นเล็ก แล้วก็ต้นนี้ค่ะเพื่อนๆต้นใหญ่ มันเพิ่ง ออกดอกไปนะคะเพื่อนๆเมล็ดมัน นี่ค่ะเมล็ดมัน เป็นแบบนี้นะคะเมล็ดมัน มันแก่แล้วก็เอาเมล็ดมันไปเพาะได้ค่ะแต่มันก็จะช้าเนาะ เราก็จะขุดเอาต้น อันนี้เป็นช่อดอกมันนะคะเพื่อนๆช่อดอกที่มัน ยังไม่บานนะคะ เนี่ยค่ะ ช่อดอกมันจะยาวมากเลยค่ะ พี่ช่วยเอาช่อดอกที่บานแล้วให้ดูหน่อย เนี่ยช่อนี้กำลังบาน นี่ค่ะเพื่อนๆช่อนี้กำลังจะบานนะคะ ช่อมันยาวมากเลยกำลังจะบานแต่ยังไม่บาน ถ้าตอนที่ดอกมันบานสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่เป็นช่อดอกที่มัน กำลังจะบานนะคะเพื่อนๆ แต่ยังไม่บาน เนี่ยค่ะ พอบานเสร็จดอกโรยเขาก็เป็นลูกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆต้นจิกนาเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้อาลีขุดเลยนะคะนี่ต้นกำลังดีเลยค่ะสวยน่าจะขุดง่ายค่ะ นี่ มีหอยเชอรี่ด้วยค่ะเมื่อก่อนน้ำมันท่วมนะตรงนี้ก็จะหอยเชอรี่ขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่เดี๋ยวให้อาลีขุดหลายๆต้นเลยค่ะวันนี้ นี่นะคะต้นจิก มีต้นคล้าด้วยค่ะเพื่อนๆ ดอกคล้า ต้นจิก โหต้นจิกเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิวันนี้อาลีจะได้กี่ต้น นี่นะคะนี่ก็ต้นจิกค่ะต้นเล็กๆ จิกนา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าอาลีจะ เพาะต้นจิก ได้กี่ต้นแล้วก็ วิธีการเพาะ ปลูกในถุงของอาลีอาลีใส่อะไรไปบ้างแล้วก็ ที่บ้านเรามีกี่ต้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูที่บ้านด้วยนะคะ เนี่ยค่ะต้นจิก เสียดายเรามาจังหวะที่มัน ออกดอกโรยไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าตอนที่มันยังไม่ออกดอกโรยไปนะคะเพื่อนๆมันจะแดงเต็มต้นสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปที่บ้านกันเลยค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นต้นจิกนะคะเพื่อนๆ เรามาถึงบ้านแล้วค่ะเราก็จะมาเลื่อยตัดแต่งโคนมันนะคะ ก็ต้นจิกก็เป็นไม้ที่ชอบน้ำความชุ่มชื้นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ
ถ้าไม่ติดดินมัน
ถ้าไม่ติดดินนี่ มัน
เสี่ยงในการตายเยอะ
จะเสี่ยงในการตายเหมือนกันนะของอาลีนี่อาลีไม่ค่อยติดดินเท่าไหร่แต่ก็อาลีก็เอามาก็ไม่ค่อยตายนะอันนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงเบอร์ใหญ่นะคะเพื่อนๆดินที่เราจะใช้ก็เนี่ยดินขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวมะพร้าวสับ ใส่ดินรองก้นถุงไปก่อนนะคะเพื่อนๆใส่วัสดุที่เราเตรียมไว้เนาะคือดินผสมแกลบขุยมะพร้าว รองก้นถุงก่อน ถุงเราใช้ถุงเบอร์ใหญ่นะคะเพื่อนๆ
ไม่แหลกกันแล้วกันเลย เนี่ยติดดินอยู่นี่นะ
ติดดินอยู่นิดนึง นี่ อันนี้ก็เอาใส่ถุงเลย อันนี้ต้นมันไม่ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆมันใส่ถุงได้เราก็จะเลือกที่จะใส่ถุงเนาะ เราไม่ได้ห่อสแลน เพราะว่า ต้นใหญ่ๆจริงๆเนาะค่ะที่ใหญ่บึกๆเลยบิ๊กๆเลยเราถึงจะใส่สแลนนะคะ อันนี้มันใหญ่ไม่มากใส่ถุงได้เราก็เลือกที่จะใส่ถุงนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเอาดินที่เราเตรียมไว้ยัดใส่ให้เต็มเลยค่ะยัดให้แน่นเลยนะคะ ถ้าเราทำช่วงฤดูร้อนนี่เพื่อนๆต้องใส่ขุยมะพร้าวให้เยอะๆแล้วก็ รดน้ำทุกวันนะคะวันละ2 ครั้ง แต่ช่วงนี้เราทำช่วงฤดูฝนค่ะวันไหนฝนไม่ตกเราก็รดนะคะ ถ้าช่วงฤดูแล้งแดดแรงๆก็ต้องเอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ ถ้าแดดไม่แรงแดดไม่มีมีแต่ฝนแบบนี้เราก็ตั้งไว้กลางแจ้งก็ได้นะคะ ยัดให้เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะต้นจิกของเรา เราชอบไซส์ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆต้นไม่ใหญ่มาก ขายต้นละ400-500ต้นไม่ใหญ่มาก ถ้าต้นใหญ่ๆมากก็ต้นเป็นพันสองพัน เนี่ยค่ะลูกก้าเล็กๆของเราก็มีเยอะค่ะเพื่อนๆที่เราทำไว้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู อันนี้ก่อนนะต้นนี้ให้มันเสร็จก่อน เนี่ยค่ะยัดให้ดินให้เต็มเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็รดน้ำไว้ค่ะ รดน้ำเขาก่อนเนาะหลังจากที่ทำเสร็จ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ดูค่ะวันไหนฝนไม่ตกเราก็รดนะคะ ยิ่งรดมากยิ่งดีค่ะต้นนี้เขาชอบน้ำอยู่แล้วเนาะเขาเป็นไม้น้ำอยู่แล้ว อันนี้เป็นต้นจิกที่เราปลูกไว้ต้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆเราทำไว้ หลายต้นอยู่ค่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดู อันนี้เป็นต้นไม่ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีต้นนี้นะคะ ต้นจิกของเรา เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูนะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นเล็กๆนะคะไม่ใหญ่มากนี่ค่ะติดแล้วค่ะเพื่อนเพื่อนๆอันนี้แค่ ประมาณ2 อาทิตย์เองนะคะเพื่อนๆนี่แตกใบออกมาแล้วค่ะ ตอนที่เราชำใหม่ๆนี้มันไม่มีใบเลยนะคะเราตัดออกหมดเลยนี่มันแตกขึ้นแล้วค่ะแบบนี้คือติดแน่นอนค่ะ อันนี้คล้ายๆกันค่ะไม่ใช่ต้นจิกนะคะอันนี้ต้นกระโดน เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่ของเราค่ะ ใหญ่ไม่มากเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่เป็นต้นจิกที่เราขุดมา หลายต้นเลยค่ะ อันนี้เลี้ยงไว้ประมาณ เกือบปีแล้วค่ะ นี่ค่ะเราใส่ถุงแบบนี้ไว้ อันนี้เลี้ยงไว้นานแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเราปลูกไว้ ข้างบ้าน ต้นจิกหลายต้นเลยค่ะ เนี่ยข้างบ้านของเราเป็นต้นจิกหมดเลยค่ะ เนี่ยต้นจิกหมดเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ต้นใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อนๆเราใส่ถุงใหญ่แบบนี้เลยค่ะ เราเลือกที่จะใส่ถุงนะคะเพื่อนๆเวลาขายมันก็ยกไปได้ง่ายเนาะ ถ้าแบบต้นใหญ่ๆจริงๆก็ใส่ถุงไม่ได้ก็จะใส่สแลนนะคะ นี่ค่ะ ต้นจิกของเรา ยังไม่ออกดอกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะอีกต้นหนึ่ง เราเลี้ยงไว้ ในสวนของเรา ที่บ้านเรามีหลายต้นค่ะเมื่อก่อนเราก็มีหลายต้นนะคะเพื่อนๆขายไปเยอะเลยค่ะ ขายเป็นร้อยๆต้นเลยหลายร้อยต้นแล้ว เขามาเหมาไปปลูกที่รีสอร์ทนะคะ อันนี้ต้นใหญ่หน่อยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ของเราต้นจิก อันนี้เราเลี้ยงไว้นานแล้วนะคะ เป็นปีแล้วค่ะต้นนี้ นี่ค่ะ ต้นนี้ขนาดต้นใหญ่เราก็ใส่ถุงนะเพื่อนๆเนี่ย ค่ะเพื่อนๆเราใส่ถุงนะอันนี้ต้นจิกนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เลี้ยงไว้เป็นปีแล้วค่ะถุงยังไม่ พอเราเปลี่ยนถุงเรื่อยๆนะคะ เนี่ย ต้นจิก หลายต้นเลยค่ะในสวนเรา โอ้ลื่น แล้วก็มีต้นนี้ด้วยค่ะ นี่ ต้นนี้เราเก็บกินยอดมันประจำนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ